สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับพบผมครั้งในคลอสอกกับคลอสอก Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor พี่ก็จะมาเล่าเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับ ROV กัน ซึ่งคลิปนี้เนี่ยพิเศษจริงๆนะเป็น request ของน้องนานมากแล้ว แต่ว่าพี่เนี่ยไม่ได้ทำตอนที่น้อง request เพราะว่ามันต้องใช้ข้อมูลเยอะมากนะฮะวันนี้พี่จะมาพูดถึง ROV Timeline นั่นเองนะว่าตั้งแต่เกมเปิดมาในปี 2016 เนี่ยถึง 2020 ในปัจจุบันเนี่ยเกิดเรื่องราวอะไรบ้างนะพี่ก็จะเล่าเป็นเนื้อเรื่องต่างๆ ยุคต่างๆเนี่ยจำนวน 6 ยุคที่พี่เนี่ยรวบรวมแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวเองเนี่ยฮะซึ่งเหมือนที่บอกว่าข้อมูลในนี้เนี่ยมันเยอะมากดังนั้นพี่ก็จะยกมาแต่ข้อมูลที่สำคัญและคิดว่าประติดประต่อได้ ซึ่งถ้าใครได้ดูประวัติ ROV ของพี่มาตั้งแต่ปีแรกเนี่ยปีที่ 3 แล้วในปีนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเนื้อเรื่องของแต่ละคนเนี่ยมันกระจัดกระจายมากนะดังนั้นถ้าหากมีข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดหรือว่าไทม์ไลน์งงตรงไหนเนี่ยก็บอกพี่ได้ด้านล่างเหมือนเดิมนะฮะเราไปเริ่มกันที่ยุคแรกก่อนนะครับก็คือยุคก่อนเกิดสงครามครั้งที่ 1 นั่นเองนะพี่ขอเล่าย้อนไปถึงตัว character ตัวแรกที่มีอายุเยอะที่สุดเลยก็คือลิเลียนานะครับซึ่งลิเลียนาเนี่ยไปรู้จักกับเก้าหางนะฮะแล้วก็เกิดการผจญภัย จนเมื่อเขาสนิทกันเนี่ยลิเลียนาก็ได้แบบสามารถแปลงกายเป็นจิ้งจอกได้ถูกไหมและเก้าหางก็แนะนำให้เธอเนี่ยไปที่วิหารแห่งแสงเพื่อเรียนเวทมนต์และในที่นั้นเนี่ยลิเลียนาก็เจอกับอิลูเมียนะครับซึ่งวิหารแห่งแสงเนี่ยจากข้อมูลของเกมเนี่ยบอกว่าตัวละครหนึ่งที่ชื่อว่าเบรนเนี่ยเป็นคนตั้งขึ้นมานะครับซึ่งจากข้อมูลก่อนหน้านี้เรารู้ว่าเบรนเนี่ยเป็นอาจารย์ที่สอนไม่ว่าจะเป็นอิลูเมียมาจ้ากาลีวอลคาร์ดมาหลอกวีรานะครับแต่ข้อมูลใหม่เนี่ยทำให้เรารู้ว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งด้วยนะฮะซึ่งสงครามทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นด้วยตัวละครตัวเดียวเลยครับก็คือวอลคาร์ดหรือแองเจิลนะฮะซึ่งวอลคาร์ดเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเรียนของเบรนและเป็นผู้ทรงปัญญานะครับที่ชอบหาความอิสระ แต่หลังจากที่เขาได้เรียนกับอาจารย์เบรนเนี่ยเขารู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์นะฮะเขาจึงพยายามค้นหาพลังอื่นๆ จนเจอกับศิลาดำด้วยความเก่งของวอลคาร์ดเขาสามารถนำพลังความมืดจากศิลาดำเนี่ยมาใช้ได้ ซึ่ง detail ตรงนี้เนี่ยเราได้มาจาก cinematic เปิดตัวของลูอี้ได้บอกมานะฮะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยต้นตอการกำเนิดพลังทุกอย่างเนี่ยเรารู้แค่ว่ามันมาจากหินแอดูล่าอย่างเดียวใช่ไหมซึ่งพลังจากหินแอดูล่าเนี่ยเกี่ยวข้องกับทุกเผ่าในอาร์ธนอร์เลยนะฮะแต่เมื่อวอลคาร์ดเนี่ยค้นพบพลังใหม่นะเขารู้สึกเลยว่าพลังนี้แหละ จะทำให้เขาได้สิ่งที่เขาต้องการจะได้อิสระนั้นนะฮะซึ่งวอลคาร์ดเนี่ยไม่ได้มีแค่หน้าตาที่หล่อที่ฉลาดอย่างเดียวนะเขายังมีวาทศิลป์ทำให้เขาเนี่ยเป็นที่รักของคนรอบข้างอีกด้วย แล้วเราตัดไปที่ป่าเอลโบนแห่งอาณาจักรอาฟาน่านะเจ้าหญิงเอลฟ์เทวานัสนะครับลูกสาวคนเดียวของราชาเอลฟ์แลนดิลนะครับซึ่งเธอเนี่ยเป็นเอลฟ์ที่เก่งการยิงธนูมาก และเธอก็ได้ฝึกฝนมาตลอด แต่ด้านอื่นไม่ได้เลยนะ ด้านกวีอะไรไม่ได้เลยนะเอลฟ์คนอื่นอาจจะมีงงแต่ว่าเทวานัสก็ no สน no care นะซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเธอโตพอที่จะได้รับสืบทอดพลังนะท่านพ่อจึงได้มอบธนูโบราณที่มีพลังความมืดที่สืบทอดกันรุ่นต่อรุ่นที่ชื่อว่า Morning Star ซึ่งเมื่อเทวนาสเนี่ยได้สัมผัสธนูตอนแรกเธอกลัวนะพอเธอรู้ว่าเนี่ยเป็นพลังความมืดไม่ดีอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่สุดท้ายเธอก็รับมาหลังจากนั้นไม่นานครับบิดาของเธอได้เสียชีวิตลงทำให้เทวนาสเนี่ยขึ้นครองราชย์ที่อาณาจักรอาฟาตานับตั้งแต่นั้นเนี่ยฮะแล้วก็ตัดกลับมาที่เวด้านิดนึงเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยมาจ้าก็ได้ถูกเลือกเป็นราชินีแห่งวิหารแห่งแสงคนแรกเธอคือผู้นำที่เพียบพร้อมและมีคุณธรรมนะฮะแต่คนรักของเธอวอคาร์ดกลับเป็นผู้ที่ฝักใฝ่พลังแห่งความมืดและทำอะไรอย่างลับๆอยู่นะและต่อมานะครับยุคที่ 2 ก็คือยุคการก่อตั้งเผ่าปีศาจและสงครามครั้งที่ 1 ซึ่งหลังจากพี่ได้เล่ามาจากยุคแรกนะมันต่อจากนั้นเลยครับคือวอคาร์เนี่ยได้ค้นพบพลังความมืดนะครับแล้วก็มันมีไทม์ไลน์ที่ไม่ได้บอกอยู่นะว่าทำไมวอคาร์ถึงถูกจับนะครับเท่าที่พี่หาข้อมูลมาเนี่ยในเนื้อเรื่องมาจ้ามั้งก็คือวอคาร์เนี่ยถูกจับคุมขังไว้นะและได้หนีออกมาซึ่งแน่นอนครับเขาเนี่ยรู้สึกถึงความแบบไม่อิสระอยู่แล้วนะครับดังนั้นเขาก็ดำเนินแผนของเขาต่อไปก็คือการรวบรวมคนที่เวด้านะที่เห็นด้วยกับตนเนี่ยเพื่อหนีไปที่อื่นซึ่งก่อนที่เขาจะหนีเนี่ยเขาได้มาชวนมาจ้าแล้วนะแต่มาจ้าเนี่ยก็ยังคิดว่าหนทางแห่งแสงเท่านั้นคือสิ่งที่ถูกต้องนะมาจ้าจึงได้ปฏิเสธในการหนีกับวอคาร์ดไปนะซึ่งก่อนจากการนับวอคาร์ดได้จูบและส่งต่อเศษเสี้ยววิญญาณหนึ่งของตนเข้าไปในตัวของมาจ้าคล้ายๆฮอครักในแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยแล้วเขาก็จากเธอไปเขารู้นะครับว่าสิ่งที่ทำเนี่ยจะส่งผลต่อมาจ้าในอนาคตแน่ๆพี่คิดว่าตอนแรกเนี่ยวอคาร์ดที่ส่งเศษเสี้ยววิญญาณเนี่ยคิดว่าให้มาจ้าป้องกันตัวแล้ววันหนึ่งเนี่ยจะทำให้มาจ้ากลับไปหาเขาซึ่งวอคาร์ดเป็นคนฉลาดนะเขาได้วางแผนไปแล้วและสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงฮะเมื่อวันที่เขาเนี่ยรวบรวมคนและต้องการจะออกไปจากวิหารแห่งแสงเนี่ยเขาได้ถูกอาจารย์เบรนห้ามไว้นะครับซึ่งอาจารย์เบรนเนี่ยเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าวอคาร์ดสักวันมันต้องใจแตกมันต้องออกจากที่นี่เขาพยายามให้วอคาร์ดเนี่ยบรรลุทางแห่งแสงแต่ทำไม่ได้นะซึ่งด้วยความรักลูกศิษย์คนนี้นะเขาพยายามไกล่เกลี่ยแต่สุดท้ายนั้นก็เกิดการต่อสู้กันจนอาจารย์เบรนตายนะฮะเหตุการณ์ที่ร้ายแรงนี้ทำให้มาจ้านะครับผู้นำคนแรกของวิหารแห่งแสงได้ถูกตัดสินไปเรียบร้อยแล้วครับว่าสมรู้ร่วมคิดกับวอคาร์นะเธอจึงได้ถูกคุมขังในคุกไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปีอย่างทุกข์ทรมานนะครับหลังจากนั้นอีลูเมียก็ได้ขึ้นมาเป็นผู้นำของวิหารแห่งแสงคนต่อไปซึ่งหลังจากที่วอคาร์นะได้อพยพออกมาจากวีด้านะพวกเขาก็ได้ไปตั้งรกรากที่ดินแดนเหน็บหนาวทางตะวันออกของวีด้านะครับชื่อว่าล็อกไฮม์ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์ขึ้นมากมายที่เราได้เรียนรู้ผ่านเนื้อเรื่องและเนื้อเรื่องเสริมของตัวละครต่างๆมากมายพี่อาจจะแบบไม่ได้เล่าเยอะนะครับขอเล่าเฉพาะตัวที่เป็น core และตัดกลับมาที่คุกของเวด้าครับมีวันหนึ่งครับจากเนื้อเรื่องเสริมของมาจ้าเนี่ยอีลูเมียได้พยายามมาไกล่เกลี่ยมาจ้าว่าให้เธอละทิ้งความมืดไม่ต้องไปสนใจวอคาร์ดแล้วราชินีอิลูเมียจะยกโทษให้แล้วก็ทำให้มาจ้าเนี่ยหลุดจากคุกนั้นนะครับแต่มาจ้าปฏิเสธแล้วในวันนั้นเองหลังจากที่อิลูเมียแบบเจรจาไม่ได้ผลเธอก็กลับไปครับพลังความมืดทำให้มาจ้าเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยฮะและเธอก็ใช้พลังความมืดที่มีใหม่นี้หนีออกมาจากคุกนั้นได้แล้วก็ไปที่ล็อกไฮไปอยู่กับวอคาร์ดคนรักของเธอเหมือนกับที่วอคาร์ดได้เคยวางแผนไว้เลยนะเป๊ะ สุดๆนะฮะและต่อมายุคที่3นะก็คือยุคจุดสิ้นสุดของสงครามครั้งแรกซึ่งเป็นที่รู้กันดีนะว่าสภาวะสงครามจากฝั่งล็อกไฮเนี่ยได้ก่อให้เกิดความทุกข์ยากไปทั่วทั้งอาณาจักรอาซานอร์นะครับซึ่งพี่ขอเล่าผ่านเรื่องราวของทีมี่ซึ่งทีมี่เนี่ยเป็นแรคคูนพี่น้อง2ตัวน่ารักที่ใช้ชีวิตอยู่ในป่าอย่างมีความสุขนะครับแต่ว่าเมื่อเกิดสงครามเนี่ยอาหารไม่เพียงพอทำให้2พี่น้องเนี่ยต้องปรับตัวต้องเข้าไปทำงานทำความสะอาดที่สนามรบนะครับแล้วก็เขาทั้งสองก็ได้เจอกับเกราะที่ได้รับพรจากเวด้าโดยบังเอิญซึ่งจุดสิ้นสุดเหมือนที่น้องๆได้รู้กันนะครับก็คือเมื่อราชาปีศาจนำทัพบุกอาณาจักรอาฟาตาการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยราชาปีศาจมีกองทัพที่จำนวนมากเป็นต่อทุกอย่างแต่ด้วยศรเดียวของราชินีเอลฟ์ที่ยิงออกไปจากธนูที่ชื่อว่า Morning Star นะครับอาวุธที่สั่งสมพลังความมืดที่ส่งต่อมารุ่นต่อรุ่นเข้าไปสู่หัวใจของราชาปีศาจซึ่งอาวุธนี้เนี่ยเมื่อยิ่งได้เจอพลังความมืดที่มากขึ้นก็จะมีอานุภาพการทำลายล้างที่มากขึ้นตามซึ่งเมื่อราชาปีศาจถูกปลิดชีพกระทันหันนะด้วยความฉลาดของเขาเนี่ยวอร์คาร์ดหรือแองเจิลนะรีบถอดวิญญาณออกจากร่างก่อนที่จะถูกพลังจากธนูทำลายสิ้นและไปยังอีกมิติหนึ่งนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยกินระยะเวลานานแสนนานมากซึ่งกว่าวอร์คาร์ดจะรวบรวมพลังมาเนี่ยก็ใช้เวลานะข้อมูลส่วนนี้เนี่ยมันอยู่ในเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชานะฮะและตัดกลับมาที่สงครามครับหลังจากที่วอร์คาร์ดตายกระทันหันนับมาหลอกมือขวาของวอร์คาร์ดในตอนนั้นคือแบบถอยทัพทันทีฮะในระหว่างที่เขาถอยทัพเนี่ยเขาได้สร้างป้อมปราการตามทางนะครับแล้วก็ถอยร่นไปอยู่ที่ล็อกไฮม์ซึ่ง detail การบุกอาฟาต้าครั้งนี้เนี่ยคือวอร์คาร์ต้องการจะแบบพิชิตทุกเผ่าอะนะเพื่อให้เห็นว่าตัวเองแข็งแกร่งแต่ว่าด้วยสงครามที่เหนื่อยอ่อนเนี่ยตอนนั้นวอร์คาร์ก็เหนื่อยนะแล้วก็เขาและมาหลอกเนี่ยได้ผลัดกันนำทัพนะฮะแต่สุดท้ายพลาดพลั้งนะโดนศรเดียวชิบหายวายป่วงเลยเมื่อไม่มีราชาปีศาจอีกต่อไปนะมาหลอกจึงได้ขึ้นเป็นตำแหน่งราชาแทนต่อจากวอร์คาร์นะฮะซึ่งเนื้อเรื่องส่วนนี้เนี่ยเป็นเนื้อเรื่องช่วงแรกที่ตัวเกมเปิดตัวในปี 2016 ถึง 2017 พวกเราเนี่ยจะได้รับรู้กันว่ามาหลอกนี่แหละเป็นผู้นำฝ่ายมืดโดยมีวีร่านะคนรักของเขาเนี่ยคอยชักนำอยู่เบื้องหลังในส่วนของมาจ้าคนรักของวอร์คาร์นะในสงครามครั้งนี้เนี่ยเธอไม่อยู่นะเธอเนี่ยไปฝึกฝนโกสฟอกอยู่เนี่ยหลังจากที่มาจ้ากลับมาเนี่ยเธอก็ใช้ชีวิตด้วยความเกลียดเธออยากจะฆ่าราชินีเอลฟ์เพื่อแก้แค้นให้กับคนรักนะเธอเนี่ยได้สั่งทหารนะบุกป่าไม่พักเลยนะจนทำให้ทหารของอาฟาต้าเนี่ยหลอนไม่กล้าออกมาจากป่าหลายร้อยปีเลยนะฮะและต่อมายุคที่4นะคือยุคกองทัพอาบิสและมาหลอกนั่นเองเหมือนที่พี่ได้บอกนะว่ายุคนี้นะคือยุคการเปิดตัวของเกมในตอนแรกที่เราจะรับรู้กันว่าฝ่ายมืดเนี่ยผู้นำคือมาล็อกฝ่ายสว่างผู้นำคืออิลูเมียฝ่ายป่าคือเทวนาสครับซึ่งหลังจากที่ราชินีเทวนาสเนี่ยจัดการวอร์คาร์ได้ส่งผลให้ราชินีอิลูเมียเห็นแล้วนะว่าต้องรวบรวมพันธมิตรจากเผ่าอื่นๆเพื่อต่อต้านอำนาจมืดนะครับถึงแม้ว่าฝั่งวิหารจะมีพลังมากแต่ว่าจำนวนคนเนี่ยน้อยเกินไปส่งผลให้ราชินีนะครับได้รวบรวมผู้ศรัทธานะขึ้นมาปกครองวิหารเห็นไหมเช่นกิลเดอร์จินน่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งในยุคนี้เนี่ยเราจะรู้กันว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยมีจำนวนมากที่สุดดังนั้นราชินีจึงผูกมิตรกับอาณาจักรออกคาและนอร์แมนเพื่อหาพวกนั่นเองนะซึ่งช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่กำเนิด hero และเนื้อเรื่องมากมายนะพี่ขอยกมาหนึ่ง hero ที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับคอหลักนี้นะก็คืออาดูอินนั่นเองในตอนแรกเนี่ยเขาคือคนของอาณาจักรนอร์แมนนะที่รู้สึกว่าจะเป็นคนของราชวงศ์ใดๆด้วยนะซึ่งเขาและเทเนี่ยเป็นเหมือนแบบคู่แข่ง และพอได้รู้จักกันมากขึ้นก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันมาร่วมรบกันมาหลายปี ในสงครามครั้งหนึ่งเนี่ยฝ่ายพันธมิตรเนี่ยได้ตีทัพฝ่ายเผ่าปีศาจเนี่ยจนมาถึงรอยต่อระหว่างอาณาจักรนอร์แมนและล็อกไฮม์ซึ่งอาดูอินเนี่ยก็เห็นได้ว่าตอนนี้ได้เปรียบใช่ไหมเขาเนี่ยต้องการจะทำลายกองทัพปีศาจให้หมดไป แต่เทนเนี่ยกลับคิดว่าต้องถอยกลับแล้วทำแบบนี้ไม่มีประโยชน์ดังนั้น เมื่อทั้งสองแตกคอกันนะครับเทนก็กลับไปใช่ไหมแต่อาดูอินเนี่ยเขายังสู้ต่อครับเขาได้นำกองทัพของตนร่วมกับกองทัพของวิหารแห่งแสงนับแสนคนเนี่ยบุกทะลวงต่อนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยวีล่าก็แบบไม่ไหวแล้วมาหลอกก็เจ็บเห็นได้แล้วว่าครั้งนี้เนี่ยมีโอกาสแพ้นะดังนั้นทั้งสองถึงตัดสินใจปลุกโอเมนขึ้นมานะซึ่งการต่อสู้เนี่ยจะแยกเป็น2 fight fight แรกก็คือกองทัพของอาดูอินกับกองทัพของวีล่าในครั้งนั้นเนี่ยอาดูอินตกหลุมพรางที่วีล่าได้วางไว้ครับซึ่งวีล่าเนี่ยได้ล่อกองทัพของอาดูอินเข้าไปที่ทางเดินน้ำแข็งซึ่งทำให้วีล่าเนี่ยชนะกองทัพอาดูอินทั้งหมดแล้วก็ได้ใช้ไฟเวทมนต์เย็นเนี่ยเผาร่างอาดูอินจนหมดสิ้นและควบคุมวิญญาณของอาดูอินและเอามาเป็นพวกนะซึ่งนี่แหละคือสาเหตุนะที่ทำให้อาดูอินเนี่ยเป็นร่างที่เราเห็นในปัจจุบันที่อยู่ที่อบิสนะฮะและต่อมา fight ที่2ครับกองทัพแห่งแสงนับแสนคนต่อสู้กับโอเมนคนเดียวจ้าซึ่ง fight นี้โจษจันมากน่ากลัวมากและสยองมากคือโอเมนเนี่ยฆ่าทุกคนหมดจนไม่มีใครสามารถกลับมาเล่าเหตุการณ์ครั้งนั้นได้นะสยองไปทั้งอาณาจักรเลยนะครับจนมีนิทานหลอกเด็กว่าถ้าหากไม่เชื่อฟังโอเมนจะมาถลกหนังที่ดูนะฮะซึ่งนอกจากนั้นนะเมื่อความมืดเนี่ยเผยแพร่ไปทั่วทั้งอาสนอนะทำให้ตอนนั้นเนี่ยมีคนแบ่งฝ่ายเยอะมากนะบางคนก็จะเข้ากับวิหารบางคนก็จะไปล็อกไฮนะฮะจากการศึกษามนต์ดำมากขึ้นเนี่ยทำให้เกิดสงครามระหว่างวิหารกับขุนนางด้วยนะซึ่งพี่เคยเล่าไปแล้วนะในเนื้อเรื่องคาราโนนะใครไปดูได้ที่ ROV Place คลิปที่2นะกล่าวคร่าวๆก็คือสงครามครั้งนั้นเนี่ยทำให้เซวิล่าดีแรกและดาซี่เนี่ยตั้งตัวเป็นปรปักษ์ต่อมนต์ดำและย้ายสภาเวทมนต์มาก่อตั้งที่เมืองคาราโนทางตะวันออกของอาณาจักรนอร์แมนนะแล้วก็ไม่นานหลังจากนั้นก็ได้ก่อตั้งโรงเรียนคาราโนนั่นเองนะและยังไม่พอนะครับตรงชายแดนเชื่อมต่อระหว่างอาณาจักรนอร์แมนและล็อกไฮเนี่ยดาซี่ได้สร้างกำแพงเวทแห่งนอร์แมนเพื่อปกป้องไม่ให้พวกอบิสเนี่ยมารุกรานอีกด้วยเห็นไหมเทจัดประหลัดบอกจริงๆนะต่อมานะครับยุคที่ 5 ก็คือการคืนชีพของราชา ซึ่งอันนี้พี่ได้เล่าไปแล้วนะเป็นตอน 20 ตอนแยกไปแล้วนะซึ่งพี่คิดว่าอันนี้แหละเป็นเนื้อเรื่องในปี 2019 ของเกมนะซึ่งกล่าวคร่าวๆก็คือเกิดจากไฮยาเตะเนี่ยไปร่วมมือกับมากังก้าบุกหอคอยมังกรเพื่อทำลายพันธสัญญาทาสที่เผ่านินจาของตนเนี่ยได้ทำกับวิหารในที่สุดเขาก็ทำลายพันธสัญญานั้นได้สำเร็จแต่เกือบโดนเซเนียลจับได้นะแต่ด้วยแผนที่ฉลาดของมากังก้าทำให้เขาเนี่ยพาไฮยาเตะหนีออกมาจากเกาะหมอกแล้วไปที่เมืองใต้ดินของล็อกไฮได้สำเร็จเพราะว่าราชินีวีราต้องการจะพบไฮยาเตะนะครับแต่ว่าพอทั้งสองไปถึงเนี่ยปรากฏว่าวีราไม่อยู่ฮะมาจ้าได้ดูแลรักษาการที่นี่แทนเมื่อมาจ้าและไฮยาเตะได้เจอกันโดยบังเอิญทำให้พลังมังกรดำในตัวของไฮยาเตะได้ปลุกเศษเสี้ยววิญญาณของวอลคาร์ดให้ตื่นขึ้นมาเห็นไหมซึ่งเมื่อมาจ้าเห็นแล้วว่าอดีตคนรักของตนสามารถกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งก็เกิดแผนการคืนชีพของวอลคาร์ดเนี่ยแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยดำเนินไปเยอะมากทำให้เกิดการต่อสู้ระหว่างพันธมิตรและเผ่าปีศาจซึ่งเนื้อเรื่องนี้ทำให้เราได้รู้เลยนะว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยต่างฝ่ายยังต่างกักกันอยู่นะเพราะมันเพิ่งเริ่มต้นนะจนตอนจบนะสุดท้ายราชาปีศาจคืนชีพได้สำเร็จนอกจากนั้นเมื่อมีเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยตัวเกมได้มีระบบ Battlefield 3.0 หรือ ROV 3.0 นะ map ใหม่ที่เปิดตัวในปี 2019 นะซึ่งเนื้อเรื่องนี้ก็สอดคล้องกับเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาที่พี่ได้เล่าเนี่ยฮะเห็นไหมการคืนชีพของวอลคาเนี่ยส่งผลถึงพลังความมืดเนี่ยได้แผ่ซ่านไปทั่วทั้งทวีปเลย ซึ่งอันนี้พี่จะเล่าคร่าวๆถ้าหากใครอยากดูเนี่ยไปดูได้เลยครับ 20 ตอนเน้นๆจุกๆ และสุดท้ายยุคที่ 6 ครับคือยุค The Light Follower ซึ่งนี่ถือว่าเป็นยุคปัจจุบันในปี 2020 ของเกมนะก็คือวิหารเนี่ยได้ก่อตั้งนักล่าแห่งแสงหรือ Light Follower นะจาก rookie ทั้ง 3 คนก็คือลาวิลซาต้าลูอี้นะแล้วก็มีทูเลนเนี่ยเป็นหัวหน้า ทั้ง 3 คนเนี่ยมีภารกิจมากมายเลยนะครับแต่ว่าภารกิจที่พี่โฟกัสก็คือการตามล่าหาศิลาดำต้นเหตุแห่งพลังความมืด ซึ่งบอกเลยว่าการนำเสนอในปี 2020 ของ ROV เนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยคือมันเท่มาก มันเป็นการใช้วิดีโอเปิดตัว hero ใหม่นะผสมกับมังงะ ซึ่งพี่กล่าวคร่าวๆก็คือภารกิจครั้งนี้เนี่ยลูอี้ซาต้าลาวิลเนี่ยได้ไปเจอกับนักล่าปีศาจก็คือไวโอเลตเนาะซึ่งเหมือนที่บอกว่า Light Follower ก็ตามหาศิลาดำใช่ไหมครับแต่ไวโอเลตเนี่ยมาตามล่านักเวทที่ใช้มนต์ดำใช้พลังความมืดซึ่งบัตก็มาด้วยแต่ว่าเนื้อเรื่องของบัตเนี่ยจะไม่ค่อยเกี่ยวกับ Light Follower นะจะเป็นไวโอเป็นหลักนะฮะซึ่งสถานที่ส่วนใหญ่ที่ take place ในส่วนนี้ก็คือสหพันธรัฐอิสระก็คือเมืองเมลดาและคาเซลนะฮะซึ่งกล่าวคร่าวๆเนี่ยโดยช่วงแรกเนี่ยจะเป็นภารกิจของไวโอและบัตเตอร์ฟลายที่แสดงถึงความไม่ชอบมาพากลของพลังความมืด แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับแล้วก็ตัดมาที่การเปิดตัว cinematic ของซาต้าได้ทิ้งปริศนาเกี่ยวกับเสาวิญญาณไว้ไอเสาที่ทำให้ซาต้าคลั่งนะครับรวมถึงหนุ่มปริศนาที่ชื่อว่าไบรท์ที่เป็นเพื่อนกับซาต้าด้วยนะมาถึงการเปิดตัว cinematic ของอาเลนนะครับเราได้รู้เบื้องลึกของเขาและบัตเตอร์ฟลายรวมถึงองค์กร Shadow Hand และมาถึงการเปิดตัวของทอนนะชัดเจนเลยว่าองค์กร Shadow Hand เนี่ยน่าจะร่วมมือกับผู้ใช้มนต์ดำได้สร้างเสาปีศาจไว้ 3 ที่นะก็คือเมืองเมลดาคาเซลและสำนักงานใหญ่ของ Shadow Hand นะและได้ทิ้งปริศนาไว้ว่าตอนนี้ประตูมีแล้วเหลือแต่กุญแจนะครับอันนี้เราก็ต้องดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะซึ่งเนื้อเรื่องส่วนปัจจุบันตอนนี้เนี่ยพี่จะไม่มีเนื้อเรื่องปะติดปะต่อมากเพราะว่าข้อมูลมันยังไม่ครบ ดังนั้นพี่ก็จะพูดเนื้อเรื่องข้อมูลที่เรามีในตอนนี้นะฮะเห็นไหมเนื้อเรื่องมันสนุกมากแล้วก็น่าติดตามมากๆเลยนะแล้วก็ถ้าหากใครอยากไปเจาะรุ่นยุคที่6 Light Follower ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยไปดูในคลิปเปิดตัวตั้งแต่ลาวิวเลยครับพี่เล่าละเอียดเจาะตัวไปแล้วนะข้อมูลที่รู้ในตอนนั้นถ้าหากใครดูครบเนี่ยก็สามารถปะติดปะต่อเนื้อเรื่องในปี 2020 Light Follower ได้นะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับ ROV Timeline ทั้ง 6 ยุคที่พี่ได้ประดิษฐ์ประดอเนื้อเรื่องนะแล้วก็รวบรวมด้วยตัวเองนะก็หวังว่าจะสนุกกันแล้วก็ถ้าใครได้ดูจนจบเนี่ยจะค่อนข้างรู้แล้วแหละว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนไหนนะฮะเพราะว่าเนื้อเรื่องของ hero ใน ROV และเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยไทม์ไลน์มันไม่ชัดเจนนะบางคนก็เล่าในอดีตบางคนก็เล่าในปัจจุบันบางคนก็เล่าเบื้องหลังภูมิหลังอะไรแบบนี้นะฮะถ้าใครมาดูช่องนี้คลิปนี้นะเข้าใจหมดเลยหวังว่าจะชอบกันนะครับถ้าหากมีอะไรผิดพลาดก็พิมพ์ได้ด้านล่างวันนี้พี่ไปก่อนเนาะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ Subscribe ขอบคุณทุกคนที่ติดตามถ้าใครอยากเป็นเด็กในสังกัดสมัครด้านล่างนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะวันนี้พี่ไปแล้วสวัสดีครับ